มาที่เจ๊แพรโคตรระยำพนัสนิคมชลบุรีนะฮะร้านนี้เขาบอกว่ายำเนี่ยจานมันใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วบอกรสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะฮะอยากจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหนนะฮะเมนูที่นี่เขาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่กุ้งไข่ปูไข่แมงดาไข่ปลาไข่หมึกวันหนึ่งอาจารย์แบบนี้ประมาณสักกี่จาน
100 จานขึ้นครับ100 จานขึ้นครับพี่
โอ้ โอ้ย
เป็นยำจานยักษ์และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โหจานใหญ่ขนาดนี้ถ้าแบบปรุงไม่ดีนี่จะไม่อร่อยเลยนะแต่ร้านเขาทำดีนะครับไม่ธรรมดาแล้ว ดูดิแล้วกินกับไข่เนี่ยโอ้โห ดีอ่ะ สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทนี่แหละฮะวันนี้มาที่เจ๊แพรโคตรระยำพนัสนิคมชลบุรีนะฮะร้านนี้เขาบอกว่ายำเนี่ยจานมันใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วบอกรสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะฮะอยากจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหนนะฮะแต่อย่างหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ครับคือคนที่เนี่ยเยอะมากๆครับเยอะจนแบบไม่รู้ว่าเยอะอะไรกันขนาดนี้ฮะแต่ว่าต้องมีอะไรดีใช่ป่ะถึงคนเยอะยำที่เขาว่าเด็ดแล้วนะครับยังมีเป็นเมนูกับข้าวด้วยแล้วก็ของที่เนี่ยเห็นเขาพูดว่าสดด้วยนะฮะของเขามองดูสดอยู่นะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โหดีนะคะ
อันนี้คนละยำทางร้านค่ะพี่จานละ 590
อะไรมาถึงก็โดนด่าโคตรระยำแล้วอ่ะโอ้ย
อันนี้คนละยำทางร้านค่ะจานละ590
อันนี้
บาท
คือมีทุกอย่างของร้านเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ดูดิดูจานนะฮะใหญ่แค่ไหนฮะเมนูที่นี่เขาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่กุ้งไข่ปูไข่แมงดาไข่ปลาไข่หมึกมีทุกอย่างครับแซลมอนของทะเลสดทุกอย่างคือมีหมดนะฮะน่าสนใจมากวันหนึ่งอาจารย์แบบนี้ประมาณสักกี่จาน
100 จานขึ้นครับ100 จานขึ้นครับพี่
โอ้
เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ200-300 จานค่ะ
สอง
ใช่ค่ะ
มีใหญ่กว่านี้เหรอไหนไหนมีจานผมไหม
อันนี้ค่ะ
โอ้ย
เป็นยำจานยักษ์และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือจานนี้เลยค่ะเมนูใหม่ของเจ๊แพรโคตรระยำ
เนี่ยเป็นจานที่เราคุ้นเคยเดี๋ยวเราจานนี้แหละเอาเป็นยำที่จานใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง ความสดเขาจะเป็นไงความอร่อยจะแค่ไหนนะเดี๋ยวจัดให้ผมหน่อยนะขอแบบไม่รู้ลืมแล้วอยากมานอนค้างที่นี่เลยอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะสำหรับพี่พีท
จัดให้เลยนะเอ้ยมา
ของคำว่าติดใจยำ
ครับ <laughs> ติดใจยำครับโอเคจัดให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
โอ้โหแต่เขามีนี่ด้วยหมูสามชั้นทอดฮะแล้วก็ยังมีแบบ ไก่ทอดด้วยฮะต้องบอกเมนูเนี่ยเขามีเยอะมากๆนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าในนี้นะมีอะไรทานบ้างนะ มาแล้วครับยำจานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือของนะครับแต่ละอย่างครับ ดูสารพัดหอยสารพัดไข่สารพัดของสดอยู่ในนี้แล้วฮะนี่แล้วก็มีอันนี้ด้วยไข่ต้องกินก่อนที่มันจะแฟบนะไปครับ โอ้โห ดูหมึกดิทุกอย่างมันใหญ่ไปหมดเลยนะฮะดูดิ อร่อยดีครับมันจะไข่ตุ๋นเขาแบบนัวๆดีเลยชิมหลายๆอย่างครับมันขาดไม่ได้ป่ะ แซลมอนมันกินง่ายฮะ โหจานใหญ่ขนาดนี้ถ้าแบบปรุงไม่ดีนี่จะไม่อร่อยเลยนะแต่ร้านเขาทำดีนะครับมันเลยยังอร่อยอยู่ฮะ ไม่ธรรมดาแล้ว ดูดิเนื้อกินกับไข่นะโอ้โห
ไข่กุ้ง ทอด
แซลมอนไข่กุ้งไข่แดง
ทุกอย่างก็แบ่งเป็นส่วนให้แล้ว
สวัสดีนะคะ
แก้น้ำ
นั่งนี่เรานั่งนี่เรา
ค่ะ
เจ๊แพรครับใครเป็นคนคิดนี่ครับ
ก่อนที่มาจานเนี้ยมันจะมีใหญ่590แล้วอันนั้นก็ถือว่าแบบกิน3-4คนก็จะไม่หมดแล้ว
ก่อนหน้านี้ ตะกี้เดินมามีแต่คนสั่งจานนั้นนะไอ้ 590
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะอันนั้นสำหรับประมาณ4ท่านนะคะ
ครับ
รู้สึกว่าแบบมากันที10คนอย่างเงี้ยอยากกินแบบใหญ่กว่านี้อีกมีคนมาถามเจ๊แพรไม่ใหญ่กว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจัดเลยค่ะแล้วก็สั่งทำจานพิเศษมาเลยค่ะ
ทำไมเจ๊แพรถึงมาแบบมาคิดว่าเอ้ยขายแบบนี้อ่ะ
เป็นคนชอบกินยำแล้วก็ชอบทำอาหารมากเงี้ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราขายยำเนี่ยมันน่าจะตรงกับตัวเราใช่ค่ะก็เลยเริ่มต้นขายยำมาตั้งแต่วันนั้นมาเลยแต่
ครับ จริตเราถูกกับจริตเรา จากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับ
ขายยำมา6 ปีค่ะ
โอ้ถึงเราจะเพิ่งมาเนี่ย6 ปีเขาขายมาแต่เราเพิ่งได้มีโอกาสมา
ใช่
ลูกค้าคนแบบโคตรเยอะ
แล้วลูกค้าแน่นอย่างนี้ทุกวันไหมหรือว่าเสาร์อาทิตย์จะแน่น
เสาร์อาทิตย์จะมันมหาศาลเลยค่ะ
ถ้าอยากกินแบบฟินๆจริงๆชิลๆอ่ะ แย่งกันมาวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์เขาคนเขาเยอะอยู่แล้ว
ใช่วันธรรมดาก็เปิดนะคะไม่ได้เปิดแต่เสาร์อาทิตย์นะคะ
เปิดทุกวันไหมเจ๊แพร
อยู่ทุกวันจันทร์ค่ะ
ตอนนี้มีแปลนไหมจะเปิด
ตอนนี้กำลังทำร้านเนี่ยค่ะไปซื้อที่ไว้ประมาณแบบว่าเป็นอาณาจักรเลยเกือบ10 ไร่ใช่
โอ้โหแต่เจ๋งเจ๋งอ่ะยอมรับนะครับอันนี้คือยิ่งทำยิ่งพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นคิดมีแปลนจะขยายไหม
อ๋อตอนนี้มีแฟรนไชส์ประมาณ30แฟรนไชส์ค่ะ ใช่ค่ะที่กำลังเปิดอยู่นะคะ
สักอันไหม ให้เจ๊แพรแนะนำหน่อยดีกว่าว่าที่ร้านเจ๊แพรเนี่ยเมนูเด่นๆนอกจากยำแล้วมีอะไรอีก
เออ
อันดับแรกเลยคือมันก็ปฏิเสธไม่ได้คือต้องเป็นยำเท่านั้น
ต้องยำก่อน
ต้องยำค่ะแล้วก็ไก่ทอดหมูทอดที่เป็น signature อีกหนึ่งอย่าง
นี่อันนี้เลยโหจะบอกว่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ มันจะเป็นแบบว่า จิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โคตรอร่อยอ่ะ
แล้วก็จะมีพวกอาหารต่างๆนะคะอย่าง
ข้าวผัด
ข้าวผัดต้มยำไข่ตุ๋นนะคะแล้วก็อาหารซีฟู้ดอีกเยอะแยะเลย
วิธีกินคือต้องกินยังไงบ้างเจ๊แพร
วิธีกินก็คือ
คลุกเลยปะ
คลุกค่ะยิ่งคลุกยิ่งดีค่ะให้มันเข้ากับน้ำยำฉ่ำๆอะค่ะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวให้เจ๊แพรไปเราจะใช้วิธีของเจ๊แพรอุตส่าห์มาแนะนำแล้วขอบคุณนะเจ๊แพรนะเจ๊แพรดูลูกค้าก่อนขอบคุณนะครับมาขออนุญาตคนแล้วนะฮะอาจจะเละนิดนึงเพราะว่าแนะนำมาเราก็ต้องทำนะฮะ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะได้ค่ะ
โอ
คนก่อนกินครับ
้ ไข่หมึกไข่หมึกไข่หมึก
ใหญ่มากอ่ะ
คนดูคนตอบโจทย์มาก ดีอ่ะ เรามาลองครับอันนี้เป็นหมึกไข่ครับ นี่ครับจิ้มลงไปที่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม เห็นนะฮะ โคตรอร่อย คนดูครับสดมาก สดเลยไปครับ
ไข่ปิ้น
ดีอ่ะเห็นป่ะระหว่างที่เราคุยตรงนี้เราก็ได้ยินเสียงเจ๊แพรตลอดเวลาเลย
คอยบอกว่าตอนนี้คิวเท่าไหร่รออีกกี่นาทีอะไรเงี้ย บอกเลยว่าไม่ใช่อร่อยแค่อาหารเจ๊แพรนี่บรรยากาศก็ดีนะ ร้านอยู่ริมน้ำ
บรรยากาศร้านแบบ โหตรงน้ำแบบ โอ้โหแซลมอนก็สดของเขาดีฮะ เนี่ยไข่เค็มมากินกับปูอัดแบบ ก็คือน้ำยำที่รสชาติค่อนข้างที่จะจัดจ้านอยู่แต่คงไม่อยากกินนะขนาดจานใหญ่เขาคุมได้ประมาณนี้จานเล็กจะจัดจ้านแค่ไหน
อืม
นี่แบบไม่ใส่ปลาร้า
เขามีทั้งใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้า กุ้งดองก็ดี ผมบอกเสมอเนี่ยคนกินบางคนเนี่ยชอบกลัวกันเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับการที่เราจะกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับกินได้นะฮะแต่ที่สำคัญครับอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยครับด้วยนี่เลยครับผมเบฟิต้าเอสและเบฟิต้าเจลลี่ตัวนี้นะครับเป็นสูตรสำเร็จของผมเลยนะครับผม2ตัวนี้กินคู่กันแล้วบอกว่าดีมากนะครับเบฟิต้าเอสเนี่ยครับกินก่อนอาหารประมาณ 10-15 นาทีนะครับผมทานได้ก่อนอาหารทุกมื้อได้เลยนะครับส่วนเบฟิต้าเจลลี่กล่องสีม่วงอันนี้นะฮะก่อนนอนซองเดียวเนี่ยโหตื่นมาเนี่ยสบายท้องเลยฝากด้วยครับเบฟิต้านะเฮ้ยหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเอาจิ้มแจ่วหน่อย
ไม่แต่น้ำจิ้มแจ่วเขามีความรู้สึกว่า เหมือนเขาใส่มะขามอ่ะ
นิดนึงถ้าใครชอบกินน้ำจิ้มแจ่วที่มีความข้นแล้วก็ความหอมแต่ว่าไม่ได้จัดนะยังมีความอมหวานต้องกินอันนี้
ใช้ได้
คือผู้หญิงกับยำเนี่ยเป็นของคู่กันมากๆถ้าแบบผมเป็นผู้ชายแล้วผมชิมคนเดียวมันจะมีความรู้สึกว่า
เฮ้ยเขาให้กินยำกินสามชั้นได้เนี่ยดูดิ บอกให้มาชิมยำไม่กดสามชั้น
เปิดรถกันไง
แปลก
อืม
ก็ดีอยู่นะ
อร่อยเลยนะ
ดูเนื้อ โอ้
นี่ยังไม่หมดนะยังไม่หมดอีกนะ
ย
โอ้โห
โอ้ ยดูดิโอ้โห
สดมาก
คือมันหวานนะตะกี้ตอนบีบเนื้อขึ้นมาเนื้อมันจะขึ้นมาแบบตะกี้เลยนะครับร้านยำเด็ดๆจริงอ่ะอย่างแรกที่ต้องให้คือวัตถุดิบก่อนนะถ้าวัตถุดิบสดแล้วทำยำอร่อยเนี่ยคือยังไงก็มีใครไปกว่าคือ
ยังไงก็รอด ผมนี่สายกินหอยเลยนะบอกให้
จริงป่ะ ส่วนมากกิน
หอยนี่แหละหอยไม่ได้มุกไม่ได้อะไรไม่ได้
หอยจากไหน
กินหอยจากป่า โอ้ยชอบป่าแบบนี้เลยนะ
ปกติกินแถวไหน
เรียกว่า
อย่าพูดไปนะสถานที่หลุดซวยนะ
ลอง
<laughs>
สด
คือดีใช่ไหม
สดดีไม่มีกลิ่น
ตอนนี้ที่ผมกินหลายๆเมนูตอนนี้ผมรู้สึกว่ารสชาติโอเคทุกเมนูนะผ่านทุกเมนูนะ คอหมูย่างแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วครับเห็นไหม ไปครับ ไก่อร่อยเลยครับไข่เจียวปูครับ โดยรวมนะครับ ผมบอกเอาจากใจแล้วกัน ร้านเจ๊แพรโคตรระยำผมว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างตอบโจทย์เรื่องวัตถุดิบหรือหลายๆอย่างนะผมว่าดีเลยนะ ให้พี่ดูหอยบุ๋มมาเก็บไว้ตรงนั้น เห็นตั้งอยู่นานแล้ว
พี่ชอบผักรู้
ไป ไป
กี่คนวะ
ไป
ประมาณ 4 คนซึ่งไซส์เนี้ยเป็นไซส์ปกติที่พี่พีชกินทุกเช้านะ
เดี๋ยวลองอีเบาๆก่อน ได้ โอ้ผักดีด้วย เนื้อปูแบบ ไซส์ยำเนี่ยจะมีอยู่2อย่างครับยำเนี้ยที่เป็นเมนูใหม่อ่ะ1,990ก็ได้แบบเต็มๆแบบอย่างนี้เลยนะครับกับอีกไซส์หนึ่งที่ผมเห็นส่วนมากคนทุกโต๊ะเนี่ยจะสั่งราคาอยู่ประมาณ590 บาทกินแบบ 4-5 คนได้ผมจานนี้ผมว่ากิน10 คนได้เลย 1,990 ตกคนละ190 บาทก็ถือว่าไม่แพงแล้วเผลอๆ10 คนอิ่มทุกคนด้วยนะแล้วของนี่สดของดีนะครับตอบโจทย์
ถ้าพี่มีร้านยำนี่พี่จะตั้งชื่อว่าอะไร
ถ้าพี่มีร้านยำเหรอ
พีทระยำ
ความในใจ เปิดปูให้ครับเปิดปูให้มีคนคอมเมนต์ชื่อร้านมาแล้วพี่เต็มเลย
จริงเหรอ
จริง
ตั้งชื่อมาให้แล้ว
ใช่
เอาเรามาดูครับว่าชื่อร้านเราจะโหวตชื่ออะไรกันดีถ้าผมเปิดร้านยกตัวอย่างหน่อยยกตัวอย่าง
พีทโภชนา
พีทโภชนา
โอ้ยนี่ก็มาง่ายเลย
ให้ดูขลังนะดูขลังนะ
เฮ้ยคำนี้ดีพี่ Masterpiece เป็นเหมือนแบบเล่นเสียงกับคำว่าแบบ Masterpiece ผลงานชิ้นเอกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ความหมายดีอะไรดี
มันเหมือนพี่เอกของความยาวเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ กูโดนมาฟ้องแน่นอนเลย
น่าตั้งกับพีทเดอะลอร์ดอะไรเงี้ยมีอ่ะ
ถ้าตั้งแบบนั้นอะ ไม่ใช่ร้านอาหารแน่นอน ขอชื่อเป็นกลางๆแล้วกันถ้าผมเปิดร้านอะไรสักร้านหนึ่งอ่ะให้ช่วยตั้งชื่อให้ผมก็คอมเมนต์มาบอกได้ว่าผมควรจะตั้งชื่อร้านว่าอะไรดีนะครับ ใครอยากมาเจ๊แพรโคตรระยำนะครับแวะมาได้ที่พนัสนิคมชลบุรีนะฮะร้านเขาได้เปิด 10:30 นจนถึง 2 ทุ่มนะครับหยุดทุกวันจันทร์แวะมาได้ครับของสดนะครับอร่อยแล้วก็ตอบโจทย์เลยนะครับคนที่ชอบยำแล้วก็เมนูเยอะๆเมนูทานเล่นเองเมนูกับข้าวเองแวะมาได้นะครับเอาคำแนะนำจากผมถ้าเลี่ยงเสาร์อาทิตย์ได้ ก็ดีเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาคนเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆก็แวะมาเสาร์อาทิตย์ได้เพราะว่าถามว่าอาจจะรอคิวนานหน่อยแต่ว่าคุณเข้ามาถึงที่โต๊ะแล้วเนี่ยคุณจะรอไม่นานเลยอาหารทำเร็วนะครับผมก็ฝากด้วยร้านเจ๊แพรโคตรระยำนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับฝากติดตามผมทุกช่องทางด้วยนะขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับไปก่อนครับ see you ครับ สวัสดีครับ